แห้งเลี้ยงง่ายค่ะ
เขียดอิโม่ยังเลี้ยงง่ายอุ้ยพี่น้อง
นั่นน่ะ พูดไปล่ะ
แตกยุบยับยุบยับ สวดเสียดสวดเสียดเอา
มันไปทั่ว
คุณน่ะคุณน่ะ อุ้ย
ค่ะ
อันนี้คืออายุเพิ่นจักเดือนค่ะพี่นิด
อันนี้เขาก็บ่ฮู้คือกันค่ะเขาจับมาจากธรรมชาติค่ะ
อ๋อไปจับมาแต่ไสพี่มาใส่นี่
เขาบ่ได้เพาะเอง ซื้อนำชาวบ้านค่ะ
โอ้ มึงเพิ่นมาอยู่นี่มึงเด้อ สิเปิด
เพิ่นจะอยู่น้ำชุ่มชื้น
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เขียดอีโม
อาหารเพิ่นก็เป็นแมลงนั่นล่ะ
ว้าย
น้ำมันแห้งมันบ่ชื้นปานใด
อุ้ย เดี๋ยว
โอ้กระเบื้องล่มมือล่มๆนะปกติกระเบื้องมันสิมีแต่อยู่แค่นี้เขาก็สิอยู่แต่มุมนี้นะคะ
ค่ะ
เต็มเลย
พี่นิดอันมักกินเขียดอีโมบ่คะคือได้เลี้ยงเขียดอีโม
ก็มักอยู่ค่ะมกแสบ <laughs> เราเป็นคนไปหาไต่มันก็หาบ่ได้เลยค่ะน้ำมูลนี่
หมกแซ่บ ค่ะ
เอานี่นี่ล่ะอยากเขาก็มาเอาไอ้แนวตบมาตบเอานี่ค่ะ นี่ เขาอยากเขาก็เอานี่มาตบเอาโลด
เอาโอ้เอาอันนี้คุบเอาเลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็มา
โอ
ส่
้
วนเอาเขาอยาก
ใช่ค่ะพี่นิดหามึงอีกเมืองล่ะ เพื่อเห็นพี่น้องคะนี่คือการเลี้ยงเขียดอีโม่ค่ะเพิ่นเอาแค่กระเบื้องมาปิดไว้บัดนี้เฮาให้อาหารจั่งใดค่ะพี่
อาหารมันจะกินอุ้ยหมดขึ้นน้ำมันบ่มีหมดมันขึ้นไหม
อ๋อ
อาหาร
เน็บไปเลย
อันอาหารมันก็จะ เป็นพวกแมงไม้ล่ะค่ะกลางคืนกลางค่ำกลางคืนมามันก็จะลงนะคะ
ก็เขาบ่ได้ค่อยสิยากนำเพิ่น
บ่ค่ะเพิ่นมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่นี่ค่ะ บางทีเขาก็เอาหวกมาเคาะมันไปเบิดแล้วมั้งพุ่น
อ๋อพี่
มันอยู่น้ำแก่พุ่นค่ะพุ่น
อู้ยหลายเติบเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พู้น เพิ่นอยู่นำมุมนำแจค่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งไกลๆเบิ่งบรรยากาศก่อน พู้นเดี๋ยว
กระเบื้องก็หนักหนัก ยามเขาอยากเขาก็บ่ยากกันนะคะ
ค่ะยามอยากบ่ยากเลย
ค่ะเขาก็มาจับเอาอยู่นี่แล้วล่ะมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะเขากินอาหารธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติอยู่นี่
เพิ่นก็แบบว่าครึ่งหนึ่งของบ่อนี่ก็คือเป็นดินเนาะค่ะพี่นิด
ค่ะแม่นค่ะเป็นดินห้วยดินเกือบเบิดนั่นแหละค่ะที่จริงมันเป็นดินเบิดอยู่แต่มองนี่เขาเอาน้ำใส่มันก็ดินก็เซาะลงมาค่ะ
ค่ะ โอ้ เมืองทรงแล้วบ่มีหยังเลี้ยงยากเลยอยู่นี่ <laughs> อย่างพี่นิดเพิ่นบอกค่ะพี่น้องเลี้ยงแบบขี้ขลาดเพิ่นว่า
แนวใดยากก็บ่เลี้ยงแล้วเนาะค่ะ
แนวใดยากบ่เลี้ยงเพิ่นว่า
เฮาอายุ40-60แล้วเฮาก็บ่เลี้ยงแล้วของยากๆแม่นค่ะ
สิ60แล้วบ่คะนี่ เอา นู่นนึกว่าเฮาแต่40เด้
ว้าย
อีหลี พี่น้องคะนี่คือบ่อเขียดอีโมของพี่นิตยาแสงทองค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อน
โอ้ยเมื่อกี้นี้ถ่ายบ่ทันค่ะแตกซัวเสียดซัวเสียดเลยค่ะพี่น้อง
มันสิเร็วนะค่ะ
ล่ะ ค่ะเฮาต้องเติมน้ำให้เพิ่นบ่ค่ะพี่นิด
เติมอยู่ค่ะถ้ามันแห้งนี่บ่อนี่มันแตกมันหัวช่วงล่างนี่ค่ะ
โอ
เฮ็ดให้มัน้ชื้นๆไว้
ค่ะ
ถ้าแห้งหลายมดก็จะมาเวลาเขาอันนี้มดกัดเขาอะนะค่ะ
โอ
ถ้าแห้งหลาย
้
อุปสรรคของอันนี้ก็คือมดคันไฟค่ะ
ค่ะมดคันไฟค่ะ
แม่นค่ะมดคันไฟ
ถ้าเราเติมน้ำมดก็จะหนีบ่ค่ะ
ถ้าเฮาหดน้ำมดมันก็บ่อยู่ล่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็หนี
โอ้ยพี่น้องนี่ไผอยากกินเขียดอีโม่เลี้ยงไว้ข้างบ้านจั่งซี้ก็ได้กินเด้อค่ะ เนาะค่ะพี่เป็นธรรมชาตินำเนาะ
ค่ะคือหน้าฝนนี่เฮาก็สิเอาน้ำใส่เครื่องนึงให้เขาไข่นะค่ะ
โอ้เพิ่นจะไข่ช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ
ให้เขาไข่ แม่นค่ะจักหน่อยหน้าฝนนี่ให้เขาเอาน้ำมันสิอยู่มุมนี่เนาะ
ค่ะ
เฮาก็ให้เขาไข่บ่อนี่ก็เป็นบ่ออึ่งเก่าค่ะเฮาเพาะอึ่งค่ะ
โอ้
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเพื่อเพาะอึ่งน้อยขายปีกายนี่เนาะ
อืม
ปีนี้เฮาก็สิเพาะคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้พี่น้องพี่เพิ่นเฮ็ดบ่น้อยคือว่านั่นล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดมาหลายอย่างแรงเนาะค่ะพี่นิด
ก็เฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยค่ะบ่เฮ็ดอย่างเดียวอะนะ
ค่ะ
คืออันพ่อหลวงเพิ่นว่านี่ล่ะผสมผสาน ปลูกพืชเพิ่นผสมผสานเฮาเลี้ยงเฮาก็เลยเลี้ยงผสมผสานนำนะ <laughs> เฮาบ่เลี้ยงอีหยังที่หลายๆอย่างเดียวนะค่ะ
ค่ะพี่นิด ค่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูค่ะหมกเขียดอิโม่ <laughs> ค่ะมื้อนี้เอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะเห็นเขียดอิโม่เพิ่นหลายก็เลยเอามาฝากเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หมกเขียดอิโม่